9,700 ล้านคน คือคาดการณ์จำนวนประชากรโลกในอีก 30 ปีข้างหน้า เพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน 2,000 ล้านคน 1 ล้านสายพันธุ์ คือจำนวนพันธุ์สัตว์และพืชที่เสี่ยงสูญพันธุ์ ถ้าหากอุณหภูมิโลกสูงขึ้นเพียง 2 องศาเซลเซียส ปัจจัยเหล่านี้อาจจะทำให้โลกของเราขาดแคลนอาหาร และมีความเสี่ยงในอนาคต แต่นั่นเป็นโอกาสธุรกิจสำหรับคนที่มองเห็นและลงมือทำก่อนคนอื่นครับ สวัสดีครับ ผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกครับ หลายคนอาจจะคิดนะครับว่าปัญหาเรื่องของขาดแคลนอาหารในอนาคตนั้นเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆ แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดครับ และนั่นคือโอกาสที่บริษัท NRF หรือบริษัท NR Instant Produce จำกัดมหาชนมองเห็นครับ NRF ก่อตั้งในปี 2534 เป็นทั้งผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องปรุงรสอาหาร อาหารสำเร็จรูปพร้อมปรุง และเครื่องดื่มสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน โดยมีฐานการผลิตอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร รายได้หลักๆ มาจากการรับจ้างผลิตให้กับบริษัทข้ามชาติระดับโลก เช่น อาหารสำเร็จรูปพร้อมปรุง อาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน และเครื่องดื่มสำเร็จรูปชนิดผงและน้ำกว่า 2,000 SKU และมากกว่า 500 สูตรอาหาร รองลงมาคือผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสินค้าของตัวเอง เช่น เครื่องปรุงต้มยำ เครื่องปรุงแกง มันปู มันกุ้ง ตราพ่อขวัญ น้ำซุปและผงซุปสำเร็จรูปตรารีแบรนด์ รวมถึงอาหารพร้อมนำเข้าเตาไมโครเวฟและรับประทานได้ทันทีตราดีไลท์ส่วนอีก 2 ธุรกิจตอนนี้กำลังมาแรง คือธุรกิจกลุ่ม plant based food ผลิตภัณฑ์อาหารโปรตีนจากพืช แต่รสชาติใกล้เคียงกับเนื้อมากๆครับ เช่น เนื้อเทียมก้อนสำหรับแฮมเบอร์เกอร์ เนื้อปลาทูน่าหรือปลาไหลที่ทำมาจากมะเขือ หรือไส้กรอกที่ทำมาจากพืชแหมหิวเลยนะครับ และรายได้อีกส่วนคือผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภคที่ไม่ใช่อาหาร ในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม โดยมีตลาดส่งออกหลักๆ อยู่ที่ยุโรป อเมริกาเหนือและเอเชียไม่ธรรมดาเลยนะครับ จำหน่ายทั้งในซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ และร้านขายของสะดวกซื้อที่เน้นขายผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องปรุงครับ
เราเป็นผู้ผลิตอาหาร โดยเราเน้นเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำยันมากลางน้ำในการผลิตอาหารให้กับทั้งแบรนด์คนอื่น แล้วก็แบรนด์ของเราเองทั่วโลกเลย เราสามารถที่จะแก้ปัญหาโลกด้วยระบบอาหาร โดยการผลิตอาหาร เราเชื่อว่าทุก SKU ที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมีหนึ่งส่วนในการทำให้โลกเขียวขึ้นดีขึ้นทำให้รายได้ของเกษตรกรที่อยู่ในระบบของเราเนี่ยยั่งยืนขึ้น
คือทางด้านของ NRF เองจะไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องของการสร้างกำไรสูงที่สุดแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าจะเน้นสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับคู่ค้า ลูกค้าผู้บริโภครวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรด้วย กลยุทธ์ในภาพใหญ่มีอยู่ 3 หลักใหญ่ ๆ ด้วยกันครับ อย่างแรกรุกธุรกิจที่เติบโตไปกับเมกะเทรนด์ครับ อย่างที่ 2 คือการสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับทั้ง supply chain อย่างที่ 3 ครับคือพลิกโฉมวงการอาหารโลกครับ NRF นั้นจะเน้นเจาะตลาดที่เรียกว่า specialty food นะครับหรือว่าอาหารที่มีความพิเศษเฉพาะตัววัตถุดิบคุณภาพดีเยี่ยมกรรมวิธีนะครับในการผลิตนั้นก็ถือว่ามีความพิเศษมากๆและอาจจะทำได้เพียงแค่บางประเทศบนโลกใบนี้เท่านั้นเขาถึงเรียกว่าเป็น specialty food แบ่งเป็นทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันครับ กลุ่มที่ 1 กลุ่มอาหาร ethnic food หรือเทรนด์การหันมาบริโภคอาหารต่างชาติโดยดัดแปลงผสมผสานกับอาหารท้องถิ่นครับเติบโตจากแนวโน้มการรักษาสุขภาพการทดลองอาหารที่มีรสชาติจัดจ้านมากขึ้นของกลุ่มคนรุ่นใหม่รวมถึงการย้ายถิ่นฐานที่มากขึ้นทั่วโลกเช่นเครื่องปรุงรสแล้วก็น้ำจิ้มภายใต้ตราสินค้าพ่อขวัญและรีแบรนด์โดยจะเป็นการปรับปรุงสูตรเพื่อให้ได้รสชาติที่ถูกปากผู้บริโภคมากขึ้นครับ
ฝั่ง Ethnic Foods เนี่ยมันประมาณ120,000กว่าล้านเหรียญ grow ปีหนึ่งประมาณสัก 11% ถึง 12%แล้วก็เทรนด์คนเริ่มกลับมาทานอาหารที่มี value คุณค่าของเงิน วันนี้เราไปซื้อโรงชื่อ City Food ทำให้เราเนี่ยมีฐานผลิตเพิ่มขึ้นที่ราชบุรีกับนครปฐมแล้วอีกหน่อยเราก็คงจะมีโรงงานอื่นๆนะครับเพื่อที่จะตอบสนองกลยุทธ์ของเราคือทำยังไงให้เราเนี่ยผลิตอาหารที่มีคุณภาพใบเซอร์แล้วก็ราคาเนี่ยที่เหมาะสมกับลูกค้าทั่วโลก
กลุ่มที่ 2 คือ plant based food หรืออาหารโปรตีนจากพืช เช่นถั่ว เห็ด และสาหร่ายทดแทนเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 ในปัจจุบัน ผู้บริโภคหันมาบริโภคอาหารโปรตีนจากพืชมากขึ้นครับ โดยยังคงได้รับรู้รสชาติ และก็ผิวสัมผัสที่คล้ายกับเนื้อมากครับ แต่ได้รับสารอาหารจากพืช ซึ่งได้รับความนิยมในการบริโภคเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตามกระแสผู้บริโภคที่ใส่ใจการดูแลสุขภาพ และความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนอกจากนั้น NRF ยังมีพันธมิตรในการผลิตจัดจำหน่ายสินค้าอาหารโปรตีนจากพืชที่แข็งแกร่ง และมีชื่อเสียงอย่างบริษัท The Breaks Company Limited หรือ Breaks โดยร่วมการจัดตั้งบริษัทใหม่ภายใต้ชื่อ Plant and Bean Limited ที่ประเทศอังกฤษครับ รวมถึงยังได้ร่วมก่อตั้งและลงทุนในกองทุน Big Idea Venture และ New Protein Fund ขนาดกองทุน 1,500 ล้านบาท โดยมี Temasek และ Tyson Foods ร่วมลงทุนด้วยครับ โดยให้เงินทุนสนับสนุนธุรกิจสตาร์ทอัพเกี่ยวกับอาหารโปรตีนจากพืชทำให้บริษัทนั้นมีสิทธิ์ที่จะนำเสนอเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ให้แก่เหล่าสตาร์ทอัพได้อย่างกว้างขวาง ล่าสุดปี 2020 บริษัทได้เข้าลงทุนในบริษัท City Food จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารเครื่องปรุงรสส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ โดย City Food เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำเต้าหู้ชินโป และมีโรงงานผลิตน้ำเต้าหู้ของตนเองทำให้บริษัทนั้นสามารถใช้เป็นฐานการผลิตผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืชได้อีกด้วยครับ รวมถึง NRF เตรียมที่จะขยายกำลังการผลิตเส้นบุกหรือคอนยักด้วยทิศทางและแนวโน้มการรักษาสุขภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วโลก NRF จึงมองเห็นโอกาสเติบโตและทำการขยายกำลังการผลิตโดยมีสัญญาการผลิตรายปีกับผู้จัดจำหน่ายเส้นบุกรายใหญ่รายหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
Plant-based food เนี่ยเพิ่งมาเป็นอุตสาหกรรมได้ประมาณสัก 3-4 ปี ตอนนี้ประมาณ 5,000 ล้านเหรียญ แต่เขามองว่าภายใน 10 ปีมันจะ grow ไปถึง 85,000 ล้านเหรียญ วัตถุดิบอย่างเช่นถั่วเหลืองถั่วเขียวอะไรพวกนี้นะครับ มีส่วนในการลดคาร์บอนในโลกเลย อันที่2เนี่ยคนบริโภค plant-based food ลดการฆ่าสัตว์ทำให้สุขภาพดีขึ้นเนื่องจากไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ทำให้แก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนด้วย ผมก็มองว่าอันนี้ใช่เลย อันนี้คือเข้าแบบเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราอยากจะมีเพื่อ diversify เรื่องของ revenue แล้วก็ผมถือว่าเป็น mega trend เลย ไม่มีบริษัทไหนในโลกที่สามารถเคลมเรื่องนี้ได้ว่าเป็นผู้ผลิต OEM หรือ co-packing ให้กับ plant-based food ในโลก วันนี้เองเนี่ยแบรนด์ที่เป็น plant-based ปกติเนี่ยเขาจะไปจ้างโรงที่แปรรูปเนื้อสัตว์ในการทำ ตอนนี้มันมี certification ออกมาชื่อ BRC plant-based ภายใน 2-3 ปีนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยบริษัทที่เป็น plant-based จะไม่สามารถที่จะ declare ตัวเองว่าเป็น plant-based ถ้าผลิตในโรงเนื้อสัตว์ ถ้าเราสามารถที่จะเป็นหนึ่งในผู้ผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเรื่อง plant-based food นะครับในลักษณะผลิตให้กับแบรนด์อื่น ผมก็คิดว่าอันนี้เป็น next S curve ของ NRF
มาดูประเภทที่ 3 กันครับ เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภคที่ไม่ใช่อาหารในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ให้ความสะดวกสบายเหมาะกับผู้บริโภคทุกวัย รวมถึงผู้ป่วยและผู้พิการ กับผู้ให้บริการด้านเครื่องจักรและนวัตกรรม บรรจุภัณฑ์ V-Shape สำหรับอุตสาหกรรมอาหารเครื่องสำอาง ยาเวชภัณฑ์ และเคมีภัณฑ์หรือแม้กระทั่งเจลล้างมือเป็นต้นครับ
Functional เนี่ยประมาณ 280,000 กว่าล้านเหรียญทั่วโลก แล้วก็ grow ประมาณ 7-8% Functional เนี่ยเป็นสิ่งที่เราบริโภคไปแล้วมีผลประโยชน์ในร่างกายของเรา อย่างเช่น supplement วิตามินอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น functional เหมือนกัน หรือพวก diet food เราก็ไปจับมือกับบริษัทที่มีวัตถุดิบแล้วก็เป็นเจ้าใหญ่ในวงการของเขา คือยกตัวอย่างอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเรื่องของ hand gel เราก็ไปจับมือกับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา แล้วก็เอาไลน์ผลิตของเราไปไว้ที่เขาเลย ประโยชน์ก็คือเขามีลูกค้าเขาพร้อมผลิตเขาการันตียอดมานะครับ อีกอย่างหนึ่งเขากลายเป็น virtual factory ของเรา ถ้าผมมีลูกค้าผมก็จ้างเขาผลิตได้
ทั้ง 3 กลุ่มนี้ถือว่าเป็นอาหารที่กำลังมาแรงมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ เป็นเมกะเทรนด์ที่น่าจับตามองมาก เพราะว่าบรรดาผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่ม millennial นะฮะที่อายุตั้งแต่ 25-40 ปี ตอนนี้หันมาใส่ใจสุขภาพและใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นครับ และที่สำคัญต้องการอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือผู้เชี่ยวชาญมองว่าการเติบโตมูลค่าตลาดของ Ethnic Food เติบโตเฉลี่ยเป็นตัวเลข 2 หลัก นับตั้งแต่ปี 2018 เช่นเดียวกับมูลค่าตลาดของ Plant-based Food ที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างแข็งแกร่งทำให้เป็นเมกะเทรนด์ที่ไม่ควรมองข้ามครับ กลยุทธ์ที่ 2 สร้างความยั่งยืนให้กับทั้ง Supply Chain NRF ใส่ใจกระบวนการผลิตสินค้าในทุกขั้นตอนครับ เริ่มตั้งแต่แหล่งเพาะปลูกของวัตถุดิบของสด ที่จะต้องปลอดภัยและได้มาตรฐานตามที่บริษัทกำหนด และเป็นไปตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวด รวมถึงการควบคุมและติดตามการผลิตทั้งระหว่างอยู่ในสายการผลิต และก่อนนำไปส่งให้กับคุณลูกค้านอกจากนี้บริษัทได้ริเริ่มโครงการ Carbon Footprint ครับเมื่อเดือนตุลาคม 2562 ที่ผ่านมา โดยมุ่งหวังที่จะเป็นองค์กร Zero Carbon และได้รับประกาศนียบัตรจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนเรียบร้อยแล้วครับทำให้บริษัทเป็นองค์กรปราศจากคาร์บอน หรือที่เรียกว่า carbon neutral ซึ่งถือว่าเป็นโรงงานผลิตอาหารภาคเอกชนรายแรกในประเทศไทยที่ได้รับประกาศนียบัตรทำให้บริษัทมีข้อได้เปรียบทางการแข่งขันสำหรับลูกค้าที่ต้องการผู้ผลิตที่เป็น carbon neutral ครับ
เราสนับสนุนเขาเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยี ว่าวิธีการปลูกที่ดีเนี่ยโดยไม่จำเป็นต้องมาอาศัยเนี่ยยาฆ่าแมลงเนี่ยมันทำยังไง
วิธีคิดแบบนี้น่าสนใจครับ และน่าจะเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกร ในขณะเดียวกันก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้ด้วย แต่ว่าแต่ว่าการที่ทุ่มทุนขนาดนี้เนี่ยนะครับ จะมีผลต่อต้นทุนในการผลิตหรือไม่ครับ
มันต้องยั่งยืนทั้งคู่ ไม่ใช่เขาได้อยู่คนเดียวแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ ผมช่วยเกษตรกรแล้วเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ productivity หรือว่าผลผลิตต่อไร่เขาดีขึ้น ถ้าสมมติผมจ่ายเขามาสูงกว่าตลาดเสียสัก 30% แต่ผมทำให้ผลผลิตเขาเนี่ยดีกว่าปกติ 30-40% สุดท้ายมันก็ even off มันคือมันก็เท่ากันใช่ไหมฮะ
ในมุมของคู่ค้าเองก็เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่าสินค้า 2 อย่างเหมือนกันเป๊ะเลย ในมุมของคู่ค้าเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ถ้าสมมติว่าเขาต้องเลือกนะว่าจะเลือกสินค้าไหนเข้า shelf หรือว่าเอาไปขายในร้านค้าของเขานะครับ ถ้าสมมติว่าสินค้าจาก NRF ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ ดูแลเรื่องของพี่น้องเกษตรกรนะ ก็คงจะตอบไม่ยากใช่ไหมครับว่าเขาจะเลือกสินค้าจากใคร และนั่นคือโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวครับ กลยุทธ์ที่ 3 พลิกโฉมวงการอาหารโลกครับ NRF นั้นมีกลยุทธ์อีกอย่างก็คือการพลิกโฉมวงการอาหารโลกครับเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และสร้างความยั่งยืนให้กับวงการอาหารโลก นี่เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
เราคงเน้น 70% ของธุรกิจเราเนี่ยหรือรายได้ที่ได้มาเนี่ยน่าจะมาจาก OEM เรามีทั้งเทคโนโลยี แล้วก็เรามีแพลตฟอร์มในการผลิตวัตถุดิบ เรามีสูตร แล้วเรามี R&D ที่ช่วยเขาในเรื่องของการพัฒนา product
Keyword อยู่ตรงนี้ครับ คุณแดนนั้นเน้นย้ำว่าทางด้านของ NRF เองจะเน้นเรื่องของการผลิตให้กับแบรนด์คนอื่น รวมถึงมีฐานการผลิตทั่วทุกมุมโลก คำถามคือทำไมครับ เพราะจริงแล้ว NRF เองก็มีศักยภาพในการสร้างแบรนด์ให้แข็งแรงเมื่อเทียบกับหลายๆเจ้านะครับ ไปฟังคุณแดนต่อครับ
ถามขนาดดีมาก ผมบอกงี้ว่าย้อนกลับมาที่ purpose ของเรา เราต้องการ food transformation การที่เราจะเปลี่ยนระบบอาหารทั่วโลกเลยให้ยั่งยืนขึ้น การทำอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องแก้อุปสรรคของวงการ plant based food ให้ได้ คือ1เนี่ยทำให้สตาร์ทอัพเกิด อันที่2ทำให้สตาร์ทอัพมีที่ผลิตหรือแบรนด์ใหญ่ๆ มีที่ผลิตทั่วโลก ที่ราคาเหมือนกันคุณภาพเดียวกัน อันนี้คืออุปสรรคเลย ในอุปสรรคของคนอื่นเป็น opportunity ของผม เป็นโอกาสของผม
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา NRF รุกหนักเข้าไปลงทุนในสตาร์ทอัพแล้วก็จับมือกับพันธมิตรมากมาย ยกตัวอย่างเช่น เขาทำสัญญาร่วมทุนกับ The Brakes Company Limited ประเทศอังกฤษครับ เพื่อผลิตและจำหน่ายโปรตีนจากพืช เช่นเบคอนแล้วก็ฮอทดอกครับ เข้าไปลงทุนใน Meatless Farm โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยลีดส์และมหาวิทยาลัยเรดดิ้งเพื่อร่วมค้นคว้าวิจัย และพัฒนาสินค้าให้ได้รสชาติและสัมผัสที่เหมือนเนื้อจริงที่สุดครับนอกจากนี้ยังได้เข้าไปลงทุนใน Big Idea Venture จำกัด และกองทุน New Protein ซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในสตาร์ทอัพอีกที เช่นบริษัท Future Limited ครับ มุ่งเน้นการพัฒนาหมูสับเทียมที่ผลิตจากโปรตีนจากถั่วเหลืองเป็นหลัก และยังได้เข้าลงทุนใน Plant and Bean Limited เพื่อลงทุนขยายการผลิตอาหารโปรตีนจากพืชครับ รุกหนักมากจริง ๆ เลยนะครับ อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่จะทำให้ความฝันตรงนี้ประสบความสำเร็จได้นะครับ คือการมีฐานการผลิตอยู่ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรป ยุโรปตะวันออกสหรัฐอเมริกา จีน แล้วก็ลาตินอเมริกาครับ
มันจะมีเรื่องของกำแพงภาษี มันจะมีกำแพงที่เรามองไม่เห็นก็คือพวก non tariff barrier แล้วมันจะมีเรื่องของ competitive advantage หรือความได้เปรียบในการผลิตในประเทศที่มีการบริโภค เพราะฉะนั้นเนี่ย business model ของเราคือไม่ใช่แค่ผลิตในประเทศไทยแล้วส่งออก เราต้องการที่จะมีโรงงานในประเทศสำคัญทั่วโลกนะครับ สิ่งที่เราพยายามสร้างคือแพลตฟอร์มคำว่าแพลตฟอร์มนี้คืออะไร แพลตฟอร์มก็คือว่าลูกค้านี่มาหาผม เราก็จ้างผลิต เพราะว่าเขาเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถที่จะผลิตในคุณภาพในต้นทุนนะครับที่ใกล้เคียงกันทั่วโลก
ทั้ง 3 เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั้น มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ แต่กว่าที่จะไปถึงฝั่งฝันได้ก้าวใหญ่ที่สำคัญคือการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ
8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมมีกู้เงินจากธนาคารไทยพาณิชย์เพื่อที่จะ invest ใน plant based food แล้วก็ invest ในเรื่องของการขยายกำลังการผลิต อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการที่เราจะ invest ต่อในเรื่องของ plant based food อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสำรองเงินที่จะขยายเรื่อง functional ด้วยก็คือซื้อเครื่องเพิ่ม แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการ develop market อย่างเช่นเรื่องของ e-commerce อะไรพวกนี้ครับ
อย่างแรกครับธุรกิจอาหารนั้นมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งครับคือไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดียังไงเราก็ต้องรับประทานอาหารใช่ไหมครับงั้นมีโอกาสที่เติบโตสูงมากโดยเฉพาะในอนาคตมีโอกาสเหมือนกันที่จะเจอกับภาวะปัญหาขาดแคลนอาหารเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสมหาศาลเลยทีเดียวครับ จุดที่น่าสนใจในมุมของนักลงทุนแล้วก็เป็นจุดเด่นข้อที่ 2 คือวิธีคิดของผู้บริหารครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าเขาเน้นขยายธุรกิจอยู่เสมอๆก็เป็นการต่อ S curve ใหม่ไม่ได้รอกินบุญเก่าอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นการเพิ่มน่านน้ำใหม่ๆสร้างความยั่งยืนให้กับการทำธุรกิจครับ จุดเด่นข้อที่ 3 ในต่างประเทศครับก็มีบริษัทที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารแห่งโลกอนาคตคล้ายๆแบบนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าไปดู Market Cap แล้วก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวเป็นหลักหลายแสนล้านบาทมาสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนในระดับโลกเขาเห็นคุณค่าในการลงทุนธุรกิจประเภทนี้นะครับจุดเด่นข้อถัดมา มีบทวิจัยของผู้เชี่ยวชาญ โดยมีการระบุว่าบริษัทไหนก็ตามที่ผู้นำองค์กรนั้นขับเคลื่อนองค์กร เป็นลักษณะที่เรียกว่า the purpose led company มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินธุรกิจที่ชัดเจนนะครับ โดยเน้นเรื่องความยั่งยืนเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับจะมีผลการดำเนินงานที่ดีกว่าเพื่อนๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกันมากถึง 42% เลยทีเดียวครับ มาดูผลการดำเนินงานกันบ้างครับก็มีแนวโน้มที่เติบโตต่อเนื่อง เช่น มุมมองจากรายได้ครับ ตอนนี้ก็มากกว่า 1,100 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำไรขั้นต้นเองก็สามารถรักษาได้เหนือระดับ 30%ครับ ในขณะที่อัตรากำไรสุทธิเฉลี่ยก็สูงกว่า 5%ส่วนหนี้สินต่อทุนเองก็เริ่มที่จะลดลง แล้วก็มีโอกาสลดลงเพิ่มอีก เนื่องจากว่าบริษัทนั้นก็มีแผนที่จะนำเงินส่วนหนึ่งจาก IPO มาชำระคืนหนี้ระยะยาวทั้งหมด เพื่อที่ทำให้บริษัทนั้นสามารถที่จะขยายงานได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นครับ แต่จุดที่ต้องสอบถามเพิ่มเติมก็คือกำไรสุทธิเกิดอะไรขึ้นในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาครับ
เราใช้เวลา 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนบริษัทเป็นมหาชน ใน 3 ปีเนี่ยผมใช้เวลา 18 เดือนเนี่ยเปลี่ยนระบบเลย เรารื้อระบบ ผมลงระบบ SAP ภายในจริงๆอ่ะ10 เดือนด้วยซ้ำเราได้รับเกียรติจาก EY มาเป็น auditor ของบริษัท ได้เชิญทางดุสิตธานีเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้น แล้วก็ Proterra เป็น กองทุนที่ลงทุนเรื่อง food อย่างเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาเป็นผู้ถือหุ้น เรามีการเปลี่ยนกลยุทธ์ของเราทั้งหมด มีการเปลี่ยนองค์กร ในแง่ของวัฒนธรรมขององค์กร ในเรื่องของนโยบายขององค์กร 18 เดือนนั้นเนี่ยเป็น 18 เดือนที่ยากลำบากมาก ต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยเราใช้เวลาอีกประมาณเกือบปีนะครับในการที่จะ execute transformation ที่เราจะเพิ่มเรื่องของ plant based food เข้ามา แล้วก็เพิ่มเรื่องของ functional มา ทุกอย่างมันใช้เวลา
โอเคครับ เข้าใจแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข้อดีในการลงทุนเยอะแยะมากมาย แต่ว่าก็อย่าลืมทางฝั่งของความเสี่ยงด้วยนะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Filing ถึงวิธีการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านต่างๆครับนี่ครับคือทั้งหมดสำหรับข้อมูลที่นำมาฝากในวันนี้ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับ ถ้าเป็น YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุด ขอให้ทุกท่านโชคดี และขอให้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต นี่คือถามอีกกับอิกกับผมอิก บรรพตครับ สวัสดีครับ